กราบสวัสดีครับผมนะวันนี้อยู่ค่ายโจ๊กเกอร์เกมมิ่งนะฮะอยู่กับเกมโรม่านะครับกับช่องสล็อตสายหลอนนะครับเป็นช่องสำรองนะครับผมนะของสายบุญนะครับสายบุญจะเป็นช่อง stream นะครับมีซองแจกทุกวันนะครับกิจกรรมแจกทุกวันนะครับ ช่องสำรองก็จะเป็นช่องสูตรแตกแจกทุนนะครับถ้า สูตรแตกรับทุนไปเลยครับผมนะ <laughs> โอเคครับผมวันนี้จะมาสูตรคุณเอ็มนะครับ ทุน500 bet 45 1ครั้งไม่ turbo 30ครั้งเอ้ย30รอบ bet 30ทับ10รอบ นะครับ turbo auto จบแล้ววนใหม่ได้ครับผมมา เดี๋ยวเรามาลองเลยกันนะ จะแตกไหมวะ45นะครับ ไม่โทโบ ไม่โทโบนะ ไป ลงมา30ครับ10ครั้ง นะ turbo auto นะครับ ไป สวยครับ ขอให้รอดนะครับขอให้รอดนะ ก็อย่างที่ว่านะครับสูตรแตกนะครับเกินทุนถือว่าแตกต่ำกว่าทุนถือว่าไม่แตกนะครับทุนมา500ก็ต้องเกิน500นะครับถือว่าแตก สวยครับองุ่นมา ไปครับผมสวยเหยือกสวยครับฟันไป โอ้โล่ไม่ลง เฮ้ยเข้าอยู่เข้า3เนี่ยเอ้ยเข้าเฉียง3ด้วย เฮ้ยเกือบบรอด สวยครับมาฟันขอให้ฟันขอให้โดนสวยครับมา สวยครับโอ้เข้า free spin ไม่นอ ตายยังเขียดดิ ไปฮะ ไปครับ ไปครับ แม่มันนี่สวยครับไม่มีวายช่วยชีวิตองุ่นมา ไม่น่าทักท้วงเลย โอเคครับมา โอเคครับมาเดี๋ยวเรากลับไป45นะครับปิดโทโบนะครับเขาบอกให้วนใหม่รอบนึงนะครับโอเคปะมา เรียบร้อยองุ่นมาไหม ขวานเต็มหน้านะครับ มาต่อไปเป็น30นะครับ30รอบโทโบนะครับไปเรา สวยครับเต็มแถวบวก80ตามด้วยองุ่นฮะ ฟันไปบวก40ครับผม ก็ยังไม่เกินทุนนะฮะต้องลุ้นกันต่อไปยาวๆนะครับฟันตามด้วยเหยื่อครับสวยเต็มแถวครับบวก80ครับผม เกินแล้วนะครับเกินมาแล้วเกินมาแล้วนะ เหลือ7รอบนะ ฟันไหมฟันไปเรื่อยๆนะฟันไปเรื่อยๆขอให้แตกนะครับขอให้แตกนะครับ ฟันไปครับ ฟันไป สวย โลมา ตาย ตายทีมโมนาทักทวงเลยวะ ไปครับ ไป ไปใส่ล่ะ เดือก บวกมา40ดอกนี้แหละดอกหวังผล เรียบร้อยครับผมดอกหวังผล ไม่แตกนะสูตรถือว่าไม่แตกนะครับต่ำกว่าทุนตอนนี้ต่ำกว่าทุนเป็นเท่าไหร่30 34นะครับนะ มา ถือว่าไม่แตกนะครับสูตรต่อไปตาผมแล้ว มาตาผมแล้วทีนี้ เจอผมบ้าง เมื่อวานก็สตรีมแตกหมื่น ขึ้น45ครับ โทโบครับผม โอ้โหเจ็บเจ็บเจ็บถอยมา15ดีกว่า ลากก่อนลาก โอ้เต็มแถว กะผิดลากไป2 2ฟันอยู่ 2 3 4 5 6สวยครับฟัน4สวย 6 7 8เจ็บเจ็บ 9โอ้โห10โอ้ไม่เข้าเลยว่ะ บวก60เอง บวก90โอ้คูณ2มา15ดีกว่า โอ้โห รถมาปุ๊บแตกปั๊บ นิดแม่ รถปุ๊บฟันปั๊บเลยประมาณดอก13ดอก13เฮ้ย โอ้โห คุณนึกว่ามง นึกว่ามงเต็ม มาซะเยอะเลย หลอนเลยเมื่อกี้ขนหัวลุกเลยเมื่อกี้นึกว่ามงมา ไม่น่ารอด ดูแล้วไม่น่ารอด เฮ้ยโล่ตบไว้สวย อะ สวยครับมีวายช่วยอะ ไป ไปครับ ไป โอ้โห ไปไหนล่ะเหลือ60แล้ว เอ็ดเค อ้าวบักเสือ เข้า120ครับ สวย 15ฮะ มา โล่ มา 30 7 8เอ้ยแม่งเต็มแถว ตามด้วยเหยื่อครับ มาเต็มแถวอะไรตอนนี้ ทุนจะหมดแล้วอ๋อ นั่นเต็มแถวอีก สวยฟันไป โอ้โห ฟันไป ฟันเข้าไป ฟันไหม โอ้โบนัส โอเคครับ คลิปนี้ก็ไม่แตกนะครับ รู้เรื่องเลยครับนะ โอเค แล้วพบกันใหม่ EP หน้านะครับผมกราบสวัสดีครับผม